สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ ซึ่งเราห่างหายกันไปเนิ่นนานนิดนึงเพราะว่าเซลแคทนะคะเขาเก็บตัวนะคะ
<laughs>
ไปเพิ่มความสวยมานะคะ เห็นไหมคะความวิ้งของเขานะคะ วันนี้นะคะพบกับเราสองคนค่ะน้องหนึ่ง
สวยไหม
isuzu นะคะ ขายรถเล็กค่ะ
เซลแคทค่ะ เซลแคทขายรถบรรทุก isuzu คิงยนต์ค่ะ
เมื่อกี้นะคะหนุ่มๆเซลทำให้เราเสียสมาธิแล้วก็อาจจะเสียสติได้นะคะ
เซลค่ะ ความสวยเป็นภัยอย่างนี้แหละคุณหนึ่ง
<laughs> วันนี้นะคะเราสองคนจะพาคุณลูกค้ามาชมกับรถอะไรคะแคท
วันนี้นะคะก็เป็นรถต่อตัวถังแบบพิเศษนะคะ ก็เป็นแท้งดูดสิ่งปฏิกูลนั่นเองนะคะ
หรือเรียกว่ารถอะไรนะจ๊ะ
เรียกแบบบ้านๆของเราเลยก็รถดูดส้วมนี่แหละค่ะ
โอเคแล้วก็วันนี้นะคะเซลแคทนะคะเขาจะพาหนึ่งนะคะทดลองนะคะขับรถคันนี้กันนะคะ เดี๋ยวไปดูว่าหนึ่งจะขับได้ไหมนะคะ วันนี้ต้องให้เซลแคทนะคะเป็นพี่เลี้ยงนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ไปเล ย
ไปค่ะ เดี๋ยวให้เซลแคทนะคะ สอนวิธีการใช้งานรถเบื้องต้นให้กับหนึ่งก่อนเนาะแล้วหนึ่งก็จะได้ทดลองขับรถคันนี้นะคะเป็น
อันดับแรกนะคะ
NMR
NMR 6 ล้อ
เป็น6ล้อนะคะ
นี่ค่ะ แล้วก็เปิดประตูมา
เปิดประตูมา
แล้วหนึ่งจะขึ้นขับเลยไหม เธอจะ
ขึ้ นเลยก็ได้ขึ้นเลยก็ได้แบบ
โอเคเดี๋ยวฉันถือกล้องให้
เรียวเรียว
โอเคอันนี้เสียบกุญแจไว้เลยนะ
เรียวมาก เดี๋ยวคิดว่าจะต้องถอดรองเท้าส้นสูงไว้ตรงนี้แหละ
โอเคค่ะ เซลล์หนึ่งนะคะ ก็อยู่บนรถแล้วนะคะ นี่
รู้สึกตื่นเต้น
ก่อนอื่นเราก็ต้องปรับพวงมาลัยนะคะ
ปรับพวงมาลัย
ใช่
ตรงนี้ไหม
ตามความเหมาะสมของเรา
ตรงไหน
ใช่ ตรงเนี่ย มันจะมีที่กดตรงเนี้ย
อ๋อตรงนี้
ดึงขึ้นมา
ตรงนี้ดึงขึ้น
ดึงลงก่อน
โอเค
โอเค แล้วก็ปรับ ดึงขึ้น ดึงลงซ้ายขวา
อ๋อซ้ายขวาได้อ๋อเอาประมาณนี้แหละ
ใช่ เอาตามความที่เราถนัดเลย
โอเคแล้วก็เอาลงใช่ไหม
แล้วก็กดลง
โอเคลงแล้ว
โอเค
ได้แล้วสตาร์ทเครื่องก่อนเนาะ
เบาะอะไรพอดีไหม
ก็โอเคเดี๋ยวนั่งแบบนี้ก็ได้ อันนี้เบรก
ใช่
คันเร่งนี่คลัตช์
คลาส เดี๋ยวนะ
เกียร์ว่าง
โอ้ย
โอ้ยเห็นเท้าอันสวยงามมันไม่ได้นะพอสตาร์ทเสียบก่อนนะ
เห็นเท้า สตาร์ทก่อนเลยร้อน เปิดแอร์ช่ำๆ
โอ้ my god ได้แล้ว
โอเค เปิดแอร์หน่อยค่ะเปิดแอร์หน่อยค่ะ
โอ้พวงมาลัยดูเบามาก อันนี้
เปิดแอร์ค่ะ
แอร์นะคะ
นี่อันนั้นพัดลม
โอ้ my god
<laughs> อันนี้แอร์
โอ้ดูเสียงลมแอร์
แอร์แบบเย็นฉ่ำมาก อืม
พัดลม ปรับได้ตรงนี้นะคะ
ใช่นี่
ตรงนี้ เริ่มรู้สึกเย็นหรือยัง
เย็นเย็นมาก พร้อมหรือยังคาดเข็มขัดหรือยังเพื่อความปลอดภัย
ยั งเดี๋ยวคาดพุงก่อน โอเค อันแล้วที่จริงมันต้องนั่งแบบนี้ไหม
เอานั่งที่เราถนัดที่สุด เธอดูเกียร์ก่อน
เกียร์
เกียร์การเข้าเกียร์น่ะ
อ๋อมันก็ปรับเหมือนรถเล็กใช่ไหม
ใช่เหมือนรถเล็กเลย
โอเค
โอเค ถ้าขับ รถปิกอัพเป็นอยู่แล้วมันก็ไม่ยาก
อ๋อ โอเคค่ะเดี๋ยวจะลองก่อนนะคะ ตรงนี้เอา อันนี้ก็จะเป็นเกียร์เดี๋ยวแคทพาลูกค้าดูเกียร์นิดนึงอ๋อมันเกียร์หนึ่งมันอยู่อย่างนี้
ใช่
เกียร์หนึ่ง
ถ้าเป็นปิกอัพมันจะขึ้นข้างบนใช่ไหม
ใช่ มันต้องลงมาเกียร์หนึ่งก่อน
อันนี้มันจะลงมาข้างล่าง
โอเค
เอาเบรกมือลง
ปึ๊บ
โอเค
ปึ๊บเข้าเกียร์แล้ว
เบาๆนะ
ปึ๊บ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  โอ้
โอเค
นิ่มนวลมาก
ง่ายไหม
รู้สึกว่า ครั้งแรก โอ้ my god โอ้ my god นี่นะคะ
อ้อมก็ได้แต่เธอระวังตัวถังมันด้วยแบบว่า
อ๋อมันมีข้างหลังด้วย
แบบเออ
ตอนนี้ก็กำลังเลี้ยงคาร์ดอยู่
อืม
เดี๋ยวลองก่อนนะคะ โอ้ my god โอ้ รู้สึกตื่นเต้น
ระวังเด้อ มันมีตัวถังข้างหลังอยู่อย่าแบบว่า
โอ้ my god แต่มันจะ เบรก ตัวคลัตช์กับตัวนี้มันจะอยู่ห่างกัน ขามันจะกว้างกว่ารถเล็กนิดนึง
อืม โอเคไหมเป็นไงขับง่ายไหม
โอเค รู้สึก ขับง่ายนะคะถ้าเราก็
ถ้าขับปิกอัพเป็นมันก็เป็นเนาะ
ใช่ใช่ใช่อันนี้คือทดลองแค่เกียร์หนึ่งนะคะ แค่การออกตัวก่อนเนาะ เพราะว่าเรายัง ไม่ได้เก่ง ขออนุญาตดึงเบรกมือ โอเค
ให้พูดถึงความรู้สึก
ความรู้สึกพวงมาลัยก็เบานะคะ ตัวพวงมาลัยแล้วก็ การอันนี้ก็คือลองแค่เคลื่อนครั้งแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลย
อืม
<laughs> ขอบคุณเซลแคทมากเลยนะคะ ที่พามา ลองนะคะ เป็นประสบการณ์ครั้งแรกเลยนะคะ คุณลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ในส่วนของรถบรรทุกต่างๆนะคะ สอบถามเซลแคทได้นะคะ ที่เบอร์โทรอะไรคะ
เบอร์โทรของเซลแคทนะคะ 0947966961 ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใครที่สนใจรถเล็กนะคะ ก็สามารถสอบถามหนึ่งเข้ามาได้นะคะ ที่เบอร์โทร 0827505701 นะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยเนาะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านหลังนิดนึง เดี๋ยวให้แคทพาชมกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะหนึ่งก็ลงจากรถมาแล้วนะคะ เดี๋ยวให้เซลแคทนะคะ พาชมรถนิดนึงค่ะว่ารถรุ่นนี้นะคะเขาเอาไปใช้งานอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวไปชมเซลแคทกันเลยค่ะ
โอเคค่ะสำหรับรถที่หนึ่งขับเมื่อกี้นะคะ ก็เป็นรถ6ล้อนะคะ เป็น6ล้อน้องเล็กของเรานะคะ ก็มีชื่อรุ่นว่า NMR 130 แรงม้านะคะ ค่ะรุ่นนี้นะคะก็ อย่างที่บอกนะคะ ให้กำลังสูงสุดอยู่ที่ 130 แรงม้านะคะ เครื่องยนต์ของตัวนี้อยู่ที่ 3,000 ซีซีค่ะ แล้วก็ต่อตัวถังนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ แท้งดูดสิ่งปฏิกูลนั่นเองนะคะ แท้งตัวนี้นะคะก็ จะเป็นแท้งสามารถบรรทุกหรือว่าบรรจุนะคะ สิ่งปฏิกูลนะคะได้ถึง 6,000 ลิตรนะคะ ของตัวนี้ค่ะ ความยาวของขนาดของแชสซีของคันนี้นะคะ ก็อยู่ที่4 เมตร 3ค่ะ นี่ ถังน้ำมันนะคะ ก็ของรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 100 ลิตรนั่นเองนะคะ
อันนี้ของคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนอะแคท
ลูกค้านะคะอยู่ที่อำเภอประโคนชัยนั่นเองนะคะ
อ
จังหืวัดบุรีรัมย์ค่ะ
ม
ใครที่สนใจนะคะที่ส้วมเต็มนะคะ หรือว่าอยากให้ เป็นหน่วยงานหรือบริษัทนะคะ สามารถติดต่อไปได้นะคะที่ ของคุณประเสริฐทรงสกุลนะคะนี่ค่ะ
อ๋อ
ตามชื่อเลยนะคะ
อันนี้เนาะของคุณลูกค้าคุณประเสริฐทรงสกุลเนาะมีเลขที่ใบอนุญาต
ใช่
อันแบบนี้นี่ก็ต้องติดให้รู้เลยใช่ไหมคะว่าเป็นรถของลูกค้าท่านใด
ใช่ ใช่ค่ะเป็นกฎหมายทางขนส่งนะคะ ที่ต้องมีสติกเกอร์ติดอย่างนี้ถึงจะจดทะเบียนได้นะคะ
อืม
โอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากได้แท้งดูด เขาเรียกว่าแท้ง รถกำจัดสิ่งปฏิกูลแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นแท้งน้ำแท้งน้ำมันอย่างนี้นะคะ ก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามรายละเอียดกับเซลแคทได้นะคะเซลแคทสามารถ
อืม
ที่จะให้คำปรึกษาแนะนำนะคะ กับลูกค้าทุกท่านนะคะว่า ในชุมชนของท่านนะคะ เป็นพื้นที่คับแคบควรที่จะใช้รถรุ่นไหนที่จะเหมาะสมกับหน้างานนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ
แต่ว่ารถแบบนี้นี่ก็คือเข้าซอยอะไรได้ง่ายๆเลยเนาะแคทเนาะ
ใช่ค่ะ ตัวนี้มันค่อนข้างแบบว่ากระทัดรัดนะคะ ตัวนี้แบบ แค่4 เมตรเอง หรือว่าเราจะใช้ตัวเล็กๆ ขนาดที่ 3 เมตรอย่างนี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่หน้างานลูกค้า ตอนแรกลูกค้าก็อยากจะได้ถังที่มีความยาวถึง 5 เมตร แต่แบบพอดูหน้างานแล้วอะไรเงี้ยก็ปรึกษากันว่า มันน่าจะยาวไป มันทำให้เข้าซอกตอกซอยของชุมชนของลูกค้านะคะ ค่อนข้างยากก็เลยมาใช้รุ่นนี้สรุปก็คือได้ความยาวที่4 เมตร 3ก็โอเคกับหน้างานนะคะ ตอนนี้มากันรบกวน
ดู
ไม่ไหวแล้ว
แก๊ง
ถึงกันไม่รู้ผสมกัน
เป็นยังไงกันบ้างคะชมกันไปแล้วนะคะกับรถดูดส้วมนะคะหรือว่าดูดสิ่งปฏิกูลนะคะก็นะคะกับรถตัว6ล้อนะคะ NMR 130 แรงม้าถ้าหากว่าท่านใดสนใจนะคะก็สามารถสอบถามพวกเราทีมงานอีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเข้ามาได้เลยนะคะยินดีให้คำปรึกษาคุณลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราสองคนนะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนุ่นนะคะเซลแคทค่ะ เซลแคทลาลูกค้าหน่อย <laughs> นะคะท่านใดที่สนใจนะคะเข้ามาคุยเงื่อนไขอะไรกันกับพวกเราก่อนได้นะคะพวกเรานะคะเป็นกันเองกันกับลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะลองเข้ามาพูดคุยกันค่ะปรึกษากันได้ก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอบพระคุณมากๆเลยที่เข้ามาติดตามเรานะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ